ถ้าจิตใจยังไม่สงบให้ตั้งคำบริกรรมให้ดี มีสติบังคับบัญชาห้ามไม่ให้จิตคิดไปสิ่งภายนอกที่เคยก่อกวนตัวเอง ซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องของกิเลส เอาธรรมะเข้าแทน เอาเช่นอย่างคำบริกรรมคำใดเอาคำนั้นเข้าแทน หรืออานาปานสติเอาอานาปานสติเข้าแทนความคิดปรุงของกิเลส แล้วจิตใจก็สงบลง เพราะมีสติบังคับตลอดเวลา ให้จำเอานะ นี่ถ้าจิตยังไม่สงบให้ เร่งฐานนี่ซะก่อน พอสงบแล้วก็ให้สติติดเข้าไปกับความสงบ จากความสงบแล้วก็เป็นสมาธิแน่นหนามั่นคง จากสมาธินั้นแล้วก็ออกทางด้านปัญญา พิจารณาปัญญานี่สำคัญมากเรื่องอสุภะอสุภัง สำหรับผู้ปฏิบัติต้องให้ แน่นหนามั่นคง ช่ำชองในอสุภะอสุภังทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะเห็นเอง เรื่องมรรคผลนิพพานอยู่กับอุบายวิธีนี้ทั้งนั้น